นี่เขาต้องทำเผาไฟอ่ะ
เนี่ยพี่จะไปเผาอยู่
นี่อ๋อนี่แช่ตู้เย็นไว้
โอ้ยนี่หม้อเลยแล้วเนี่ย
คนจะกินคนจะกิน
SunitJo Travel Channel นะครับนี่ครับโอ้มาเจออีกแล้วครับ กระรอกโดนไฟช็อตนะฮะ
กระรอกสวัสดี
บางคนไม่เชื่อนะครับว่ามันโดนไฟช็อตจริง
กระรอกสวัสดีกระรอกสวัสดี
เนี่ย อันนี้คือเขาเอาแช่ตู้เย็นไว้นะฮะนี่ครับ
เอานี่ออกมา
ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ มีทั้งหมด4ตัวนะฮะเหลือเชื่อครับไอ้ที่เห็นคือตายหมดแล้วนะฮะ
เดี๋ยว
ตายหมดแล้วแล้วก็แช่ฟิต แช่นี่แข็งไหมแข็ง
ผู้ตัวผู้สองตัวตัวเมีย
อุ้ยแข็งแข็ง
เฮ้ย
ตัวผู้2ตัวเมีย
เฮ้ย
2นี่ครับ
ผู้ทั้งนั้นหรือมั่งเนี่ย
กระรอกตัวใหญ่ด้วยนะโอ้ยนี่ครับป้าหนูแกแฟนแกทำงานไฟฟ้าเขาเอามาให้นะ นี่ครับ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยเที่ยวที่แล้วก็
โอ้ยตัวผู้ทั้งนั้นเลยแล้ว
ตัวผู้หมดเลย ตัวผู้หมดเลยนะฮะดูครับ นี่ครับเดี๋ยวบางคนจะหาว่าเราใจร้ายนะครับจริงๆแล้วมันเป็นกระรอกที่วิ่งบนตามสายไฟนะครับแล้วก็โดนไฟช็อตแล้วก็ร่วงลงมานะครับ
ไม่เย็น
แล้วคนที่เขาทำงานไฟฟ้าเขาก็ไปเก็บมานะเพราะเขารู้ว่ามันกินได้นะฮะ พวกนี้มัน ไม่ใช่ไปติดโรคติดอะไรมานะครับมันก็โดนไฟช็อตนะครับเป็นกระรอกที่แข็งแรงนะครับสามารถกินได้นะฮะก็ทำให้สุกแล้วก็
อ้วนดีด้วยอ่ะ
กินได้เหมือนอาหารทั่วไปนะครับพวกกระรอกกระแตกระจงนี่ตระกูลเดียวกันนะฮะ นี่ครับ เหลือเชื่อเลยนะครับโอ้ยตัวอ้วนมาก ดูหน่อยโอ้นี่ เขาแช่ตู้เย็นไว้นะฮะนี่ครับ
นี่ลองรอยไฟไหม้ยังมีอยู่เลย
นี่เหรอ
ที่ขา
บางคนก็บอกโอ้น่าสงสารจังเลยนะนี่ถ้ามันมีชีวิตก็คงไม่กล้ามาแบบนี้นะฮะก็คงจะ เอาไปเลี้ยงหรือว่าปล่อยมันไปเหมือนกันนะฮะ ทีนี้ คนที่เขาได้มาเขาก็ บอกว่าเอ๊ะเอามาทำกินดีกว่านะดีกว่าเอาไปทิ้งไปอะไรนะ สักพักเขาจะไปย่างไฟถอนขนนะฮะแล้วก็
แพงด้วยค่ะทำขายจานละแต่ตังค์นะ
นี่แพงด้วยเหรออ๋อเขาบอกมีราคาแพงนะกระรอกนะฮะ
แพงเลย หากินยาก
เป็นอาหารป่าชนิดหนึ่งนะครับ
จานละ 150
อันนี้ไม่ใช่ว่าโลกสวยแล้วนะครับผมเห็นที่เขาขายที่ตาม
จานไม่ถึงตัว
ครึ่งตัว
ร้านอาหารป่านะครับ ครึ่งตัวจานเท่าไหร่
150
ครึ่งตัว150 บาทโอ้โห อันนี้ก็นี่ผมหนักเป็นโลเลยเนี่ย โอ้ นะ อ่ะเอามา
นู่นถ่ายนู่นบ้างนู่นแมลงมุมสวย
อันนี้จะไปทำอะไรต่อไปนี่อันนี้จะไปทำอะไร เอาไปย่างไปย่างในไปย่างนู้นนะไปย่างนู้นนะไม่ย่างในนี้นะ
ยาวไปย่างยาวไปย่าง
ย่างแบบนั้น
โอ้อุตส่าห์เอาเตาออกไปแล้ว
นี่ครับโอ้โห โอเคนะครับกระรอก สุดยอดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ กระรอกป่า